A origem da caipirinha remonta a 1918 em São Paulo, onde era oferecida como bebida medicinal contra uma epidemia de gripe espanhola.
เปิดตัวกรรมการ
A base principal da caipirinha era
กิตติมศักดิ์ พระท่านนายกนายแพทย์นายพล เด็กหญิงเด็กชาย เดชาวัฒน์พุ่มแจ้งครับ หรือว่าแจ็คสระบุรีฮะโอ้โห ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะใส่แว่นทำไมนะครับผม เอาคุยนิดนึงไหมฮะ เชิญใกล้ๆอย่าเพิ่งพูดสิขอถามก่อน
จริงๆผมเป็นคน ยัง
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ตอบได้ดีจริงๆฮะตอบได้ดีอ๋อยัง
ยัง
เชิญครับ
ครับผม
จะมาติดตัดสิทธิ์กี่คนกี่คู่ครับผม
ก็แล้วแต่เลยฮะจะให้ผมกี่คู่ก็ได้ครับ
กี่คู่ครับพี่เอส3 คู่
สามคู่นี่รองเท้าหรือว่าอะไรฮะ มาเป็นข้างหรือเปล่า
3 อะไรนะ อ๋อ3 คู่
สามคู่
คู่แรกก็จะเป็นคู่ของโงกุล เฮ้ย
ยัง
พลังขึ้นเต่า คือผมไม่รู้ตอนนี้ใครบ้ากันตอนเนี้ยจริงๆ ผมตอนแรกผมนึกว่าเขาเป็นคุริลินนะเนี่ย
มีชุดให้ผมกุลิลินไหม
มันคุริลินไหม
มีให้กุลิลินใส่ไหม เออ
ขึ้นจากกระยาพึ่งฮะแล้วคู่ที่2เนี่ยก็จะเป็นพี่อีเดอะมอลแล้วปิดท้ายด้วยพี่หมอแลบแพนด้า
ครับผม ครับผม
เอาแบบ เนียบๆหน่อยนะเป็นกรรมการต้องเนียบๆหน่อย
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา
จะมาหงมาหาไม่ได้ครับพี่แจ็ค
นิดนึงดิ
นิดเดียวไม่พอเยอะๆแล้วกัน
ใจเย็น
โอเคครับ ไม่รู้จะยังไงก็เอาแล้วกันโอ้โหบันเทิงเหลือเกินตานี้ ขอให้โชคดีทุกคนนะคร
ครับคัรับครับโชคดีครับ
บ โอเคครับ ไม้ ส่งไม้ให้พี่เต่านะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคฮะโชคดีครับ5 นาทีนะครับ ball in hand ครับผม
ครับ ครับจริงๆจริงๆของแจ็คไม่มีชุดแต่มีเอาธูปแต่ไปจุดตรงหัวได้ไหมเป็นคุณลิลิน
จุดตรงหัว 6 จุดใช่ไหม
ใช่ครับคุณลิลิน
คือจะบอกว่า โคตรวาไรตี้
ครับ
อย่าลืมนะฮะว่า วันนี้สนุกเกอร์เนี่ย ห้ามดูแบบเงียบๆแช่งได้
เอามันได้ไหมฮะ แช่ง
แซวได้
เราเรียกว่าเชียร์ดีกว่าครับ
เอาเชียร์นะขอโทษทีฮะ
เชียร์ตรงข้ามฮะ อืม
โอ้โห
นี่ขานเหมือนกับเขาตัดสินมวยปั้มเลยนะฮะ
ไอ้หนูมาเขาไม่ได้มาครับพี่ต๋องโหก็ชงเชียร์ผิดฝั่ง อุ้ย
โอ้โห โอ้โห ลงแบบให้ได้ลุ้นด้วยนะฮะ โอ้โห
โอ้โห
คือเขาโชว์ชุดแต่พี่ต๋องก็โชว์ตบเป็นชุดนะฮะ
นี่แทงเหมือนตองศิษย์ฉ่อยเลยนะครับ
เอาคอสเพลย์สักชุดไหมครับพี่
ถามว่าถ้าพี่ต๋องใส่คอสเพลย์อยากให้พี่ต๋องใส่คอสเพลย์ชุดอะไรดีกว่า
โอ้โหนึกยากนะคุณยอด
ชุดอะไรดี อะไรนะ
อุลตร้าแมนนะฮะ
ซุปเปอร์อุลตร้าแมนเหรอ ถ้าซุปเปอร์แมนต้องใส่กางเกงในข้างนอกป่ะ
เออ
31ตูดก็ออก ยังไม่ขาดครับโงกุล
คือแต้มกรรมการเขาจะไม่ถามนะไอ้จะไม่ขานนะฮะ อยากรู้ก็ถามเอา ไม่ขานไม่ขาน
ไม่ใช่มวย
โอ้ยโอ้ กองเชียร์มีเอียงตัวช่วยได้นะฮะ กินแดงหลุมกลางหลุมเดิมได้ไหมฮะอ๋อไม่ได้นะฮะ ไม่
โอ้โหชิงเดียวเลยพี่ต๋องชิงเดียวเลย
ถึงฮะ
โอ้โห
โอ้โห ได้ฝั่งตรงข้ามก็เอาแล้วโอ้โห โอ้โห
งง
โอ้โห เอ้ย
ตั้
ตั้งช้าๆหน่อยนะครับ
งเร็วๆหน่อยฮะ
ตั้งช้าๆหน่อยคนแทงแทงไม่ทัน
เอ้ย พี่แจ็คอย่าวิ่งเร็วเดี๋ยวหัวใจวายอีกขอร้อง
ไม่เขาทำประกันไว้เยอะเขาอยากไปเข้าโรงพยาบาลนะคุณยอด
โอ้โห
เงื่อนไขหลุมเดียวยังมีอยู่นะครับพี่
ปล่อยให้โงกุลผมนั่งเหงาเลยนะฮะ ชุนหลี โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห แทงเองงงทางเองครับ มือซ้ายครับมือซ้าย
พี่ปล่อยให้โงกุลมายืนเป็นยักษ์วัดแจ้งเลยดูสิถ้ายืนเหมือนเลยฮะ
ยอมไหมครับ ไม่ยอมก็ไม่ไหวนะฮะ โอเค เอาครับกรรมการตั้งลูกด้วยครับ
Caipirinha!